8. องค์กรธุรกิจสื่อสารมวลชนและภาคประชาชนเข้าร่วมง,งานรับมอบรางวัลเชิดชูเกียริสำหรับผู้ที่มีวิสัยทัศน์มีความมุ่งมั่นภายใต้แนวปฏิบัติที่โดดเดน่นสะท้อนการมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์นอนาคตที่ดีให้กับสังคมและสร้างคุณค่าในระยะยาวตามแนวทาง ESG ผู้ได้รับรางวัลสามารถเป็นต้นแบบสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกภาคส่วนในสังคมได้ตระหนักและลงมือปฏิบัติอย่างจริงจังต่อเนื่องเพื่อความยั่งยืนโดยพิธีมอบรางวัลจัดขึ้นไปเมื่อวันที่7มิถุ นายน2566ที่ผ่านมาณนห้องประชุมหนึ่งกรมประชาสัมพันธ์โดยมีศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรังสุอดีตประลาดสำนักนายกรัฐมนตรีและอดีตคณะบดีคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นประธานเปิดงานและมอบรางวัลดังกล่าวในวันนี้ก็ต้อง ขอบคุณนะครับสื่อมวลชนทีมงานต่างๆนะครับและรวมถึงคณะกรรมการผู้สรงคุณวุฒิทุกท่านที่เราคัดสรรมาอย่างดีนะครับเพื่อจะให้รางวัลน,นี้สามารถส่งต่อเป็นกําลังใจให้กับประชาชนหน่วยงานองค์กรต่างๆที่ทําดีเพื่อสังคมจริงๆนะครับเรืสมัก็พร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งเป็นฟันเฟืองหนึ่งที่จะขับเคลื่อเนเรื่องของไม่ว่าจะเป็นสังคมสิ่งแวดล้อมธรรมิบาลและความยั่งยืน อันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ได้เข้ามาให้เกียรติในวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับครับคือในหลักเกณฑ์การตัดสินเนี่ยนะครับเรารวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่เป็นสาธารณะในโซเชียลมีเดียนะครับตั้งแต่ปี65นะครับแล้วก็64 64 65นะครับ64 65 66นะครับตรงนี้เราเอามารวบรวมโดยที่เราไม่ได้เปิดรับสมัครนะครับเป็นการไปหามองหาเอาจาก เรื่องที่จริงๆที่ทําจริงๆขึ้นมานะครับอันนี้เลยจะแตกต่างกับรางวัลอื่นๆนะครับบวกกับคณะกรรมการที่เราเชิญเข้ามาแต่ละท่านเนี่ยเป็นผู้มีประสบการณ์ในเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนและที่ ESG มามากกว่า23ปีนะครับไม่ว่าจะเป็นกรรมการที่ต้องตัดสินให้กับบริษัทในตลาดหลักทรัพย์หรือคนที่ทํางานเพราะฉะนั้นอนะ่ะด้วย2แกนนี้มันทําให้รางวัลน,นี้มีคุณค่าและก็พิเศษนะครับแล้วเราก็หวังว่ารางวัลน,นี้จะเป็นกําลังใจให้กับทุกๆคนต่อๆไปด้วยครับ การ,ารตัดสินค่อนข้างยากนะคะเพราะว่าอย่างที่คุณภูกิจเรียนไว้ว่าเราไม่ได้รับสมัครใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมงานของบริษัท r e a l r e a l r e a รีซึ่งเป็นผู้เป็นเจ้าของรางวัลน,นี้เนี่ยเราจะต้องไปค้นหาองค์กรที่ทำกิจกรรมที่อยู่ในกรอบของ ESG <c oughs> ก็คือสิ่งแวดล้อมสังคมแล้วก็กรธรรมาภิบาล ใช่ไหมคะเราก็ใช้การค้นหาในระบบโซเชียลลิสติ้งนะคะซึ่งอยูอ่หาข้อมูลจากโลกออนไลน์มาเสร็จแล้วก็มาตัดสินโดยการที่ว่าเวลาค้นหาในในระบบโซเชียลลิสติ้งเนี่ยมันจะต้องมีคีย์เวิร์ดเลือกเข้ามาก่อนว่าตรงกับที่เราต้องการไหมใช่ไหมนะคะและหลังจากนั้นเนี่ยถึงจะไปตามเสนอกรรมการอีกทีหนึง่งมีกฎเกณฑ์มากมายอย่างเช่นว่าในรางวัลซึ่งให้กับอินฟลูเอนเซอร์เนี่ย เขาจะต้องมีอินฟลูเอนเซอร์ต้องมีผู้ตามอย่างน้อยสุด20,000คนขึ้นไปเงี้ยพระนั้นคนที่ได้เนี่ยก็จะต้องหมายความว่าเขาได้ทำอะไรบางอย่างซึ่งสร้างความแตกต่างให้กับผู้ที่ติดตามเขา <Okay. S 1> ใช่ไหมคะอันเนี้ยคือจะเข้ามาอยู่ในกฎเกณฑ์แล้วอนราง,งวัลที่เป็นรางวัลธรรมิบานเนี่ยนะซึ่งองค์กรที่ได้ไปคือองค์กรธนาคารกรุงไทยเนี่ยหมายความว่าเขาจะต้องผ่านการเสนองานของเขาไปกับทางตลาดหลักทรัพย์แล้วและตลาดหลักทรัพย์ ผ่านไปแล้วรอบหนึ่งเรามาคัดเลือกต่อนะคะ,ะนำมาเข้าระบบมีคีย์เวิร์ดเข้าไปอีก80กว่าคีย์เวิร์ดกว่าจะหาได้มันว่าเป็นธรรมวิบาลและต้องมีว่าในโซเชียลเนี่ยพูดถึงเขาในเชิงบวกด้วยหรือเปล่าอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ได้มานี่จะผ่านการเป็นขั้นเป็นตอนมันก็เลยรู้สึกว่ายากนะคะและที่สําคัญเนี่ยเขาไม่รู้เลยว่าเราเนี่ยดูเขาอยู่เพราะฉะนั้นในปีถัดไปเ,เราก็หวังว่า รางวัลของเราเนี่ยนะคะ Real Impact Award เนี่ยจะทําให้องค์กรอื่นๆซึ่งได้ทําดีอยู่แล้วอย่างท,ท,ที่คุณภูกิจพูดเนี่ยได้ใช้โซเชียลมากขึ้นสื่อสารออกไปมากขึ้นว่าคุณได้ทำอย่างนี้นะคุณที่ทำอย่างนั้นนะทำไปเพื่อเพื่อใครเพื่ออะไรมีเป้าหมายเรื่องความยั่งยืนใช้คำพูดต่างๆให้มันเหมาะสมกับโซเชียลนะคะแล้วก็เข้าไปในเรื่องความยั่งยืนเราก็จะไปต เรื่องของคุณมาแล้วเราก็จะมาตัดสินมันอีกทีนึงนั่นนะคะคือคือแนวทางการตัดสินค่ะเราอยากให้ทำดีมีคนเห็นนะครับอยากให้แบบคนทำดีสามารถที่จะมีการถูกมองเห็นอยากเป็นพื้นที่หนึ่งที่เติมเรื่องดีๆเข้าไปในโซเชียลไม่อยากให้ให้ให้ใ,หในโซเชียลเราจะเป็นส่วนหนึ่งของน้ำดีแล้วกันนะครับผมนะ